ตอนที่สามร้อยสิบสามมอบของขวัญผิดชิ้น ประเดี๋ยวก่อนเมื่อครู่น้องเล็กเอ่ยว่าอย่างไรอีกฝ่ายแก่กว่าน้องเล็กไม่กี่เดือนเท่านั้นเป็นแค่เด็กสาวอายุสิบสี่ปีทว่าสามารถต่อสู้กับมนุษย์โอสถและช่วยหมินอ๋องซื่อจือที่บาดเจ็บไว้ได้เกรงว่าเรื่องเล่ามากมายนั้นคงเป็นแค่คำพูดเกินจริง พี่ใหญ่ท่านไปเป็นเพื่อนข้าเถิดข้ารับปากพี่หลินไว้แล้วติงหลิงเอ๋อเขย่าแขนติงหยูเจินพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ติงหยูเจินอยากไปคารวะบัณฑิตเจียงคนนั้นเนื่องจากอีกฝ่ายอายุยังน้อยก็สอบถงเซิงได้แล้วแถมยังมีความก้าวหน้าสูงมาก ถ้าได้สนทนาด้วยสักครั้งจะต้องได้รับข้อคิดดีๆกลับมาบ้าง ติงหยูเจินตัดสินใจได้แล้วทว่าจงใจสร้างความกระวนกระวายให้น้องสาวเจ้าเป็นสตรีการวิ่งเล่นไปทั่วเช่นนี้ท่านแม่ไม่มีทางอนุญาตแน่นอนอย่างไรนี้ก็ไม่ใช่เมืองหลวงดั่งคำกล่าวที่ว่าภูผาและสายธารอันแร้นแค้นทำให้สามัญชนต้องลำบากอีกทั้งไม่นานมานี้สถานที่แห่งนั้นยังมีทหารกบฏบุกปล้น ติงหลิงเอ๋อมุ้ยปากพี่ใหญ่หากท่านช่วยออกหน้าท่านแม่ต้องเห็นด้วยแน่นอนพี่ใหญ่ท่านเป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วจะปล่อยให้น้องสาวกลายเป็นคนไม่รักษาสัจจะได้หรือ ติงหยูเจินยังแกล้งนางต่อเจ้ามีวาสนาได้พบหลินกูเหนียงแค่ครั้งเดียวก็รับปากจะไปหานางที่บ้านแล้ว นางอาจไม่เก็บถ้อยคำของเด็กน้อยอย่างเจ้าไปใส่ใจก็ได้ ไม่มีทางพี่หลินไม่มีทางเป็นคนเช่นนั้นแม้วันนี้ข้าเพิ่งเคยพบพี่หลินเป็นครั้งแรกแต่นี่เรียกว่ารู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกพบข้าสามารถอ่านแววตาของพี่หลินได้ว่านางอยากชวนข้าด้วยใจจริงพี่หลินชอบข้าข้าก็ชอบพี่หลินนางไม่เหมือนคุณหนูที่ชอบเสแสร้งในเมืองหลวงเหล่านั้นติงหลิงเอ๋อโมโหที่พี่ยาคานโตกังขาในมิตรภาพของตนกับพี่หลินหากท่านไม่พาข้าไปข้าจะไปเอง ไปไปไปข้าพาเจ้าไปพอใจแล้วหรือยังเจ้าอย่าหาทางไปเองเด็ดขาดที่นี่มีพวกโจรเด็ดบุปผาพวกมันชอบล่อลวงเด็กสาวอ่อนต่อโลกอย่างเจ้าที่สุดติงอยู่เจินข่มขู่นางเขาต้องจับตามองน้องสาวผู้โง่เขลาคนนี้ไว้ให้ดีไม่รู้ว่านางคิดทำสิ่งใดบ้าง สองวันต่อจากนั้นติงหลิงเอ๋อก็นั่งอยู่บนรถมาแล้วยื่นศีรษะออกไปนอกหน้าต่างติงหยูเฉิงพี่ชายคนรองรีบดึงคอเสื้อนางเพื่อดึงตัวกลับมานั่งตามเดิมระวังศีรษะจะติดกับกรอบหน้าต่างด้านนอกมีแต่ความทุรกันดารมีสิ่งใดน่ามองหรือ ข้าเป็นนกน้อยที่โหยหาท้องนภาได้บินออกจากกรงทั้งที่ย่อมเห็นทุกสิ่งแปลกตาอยู่แล้วติงหลิงเอ๋อเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังขุดบางสิ่งอยู่ริมทะเลสาบ นางจึงอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัยพวกเขากำลังขุดหาสิ่งใดหรือ น่าจะขุดหาพวกรากไม้กระมังปีแห่งภัยแล้งเช่นนี้รากต้นหญ้าเปลือกไม้ใบไม้แห้งหรือแม้แต่ดินโคลนก็สามารถกินได้ทั้งสิ้นพวกมันกลายเป็นอาหารของชาวบ้านผู้ประสบภัย ติงหลิงเอ๋อขมวดคิ้วมุ่นราชสำนักไม่ได้เปิดคลังแจกอาหารบรรเทาทุกข์แล้วหรอกหรือตอนนี้ในเมืองยังมีข้าวสารราคาถูกวางขายเหตุใดยังต้องขุดเจ้านี่มากินอีก ข้าวสารคนละยี่สิบชั่งถ้าประหยัดหน่อยก็กินได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนจะแจกอาหารครั้งต่อไปเมื่อใดยังไม่รู้ชาวบ้านกลัวความหิวโหยสิ่งใดที่สามารถประหยัดได้ก็ประหยัดสิ่งที่หวาดกลัวไม่ใช่ตอนนี้หรอกเนื่องจากฤดูหนาวของแดนเหนือยาวนานเกินทนชาวบ้านนับไม่ถ้วนที่มีอาหารไม่เพียงพอต้องตายเพราะความอดอยากและอากาศอันหนาวเหน็บติงหยูเจินถอนหายใจแล้วปล่อยม่านหน้าต่างลงเพื่อปิดกั้นภาพเหตุการณ์ของโลกภายนอก ติงหลิงเอ๋อเงียบไปครู่หนึ่ง นางเองก็เศร้าใจไปด้วย ขณะมองของขวัญที่จะนำไปให้พี่หลินพัดปักลายที่นางปักเองกับมือ นางคิดว่านำของขวัญมาผิดจึงถอนหายใจออกมาพี่ใหญ่พี่รองหมู่บ้านทุกแห่งเป็นเช่นนี้หมดหรือไม่ ปีแห่งภัยแล้งมีใครสามารถหลบพ้นได้บ้างแววตาของติงหยูเฉิงดูอดกลั้นและเศร้าหมองเล็กน้อย ถ้าเช่นนั้นบ้านพี่หลินติงหลิงเอ๋อเม้มริมฝีปากแล้วเอนกายพิงในรถม้า ติงหยูเจินลูบศีรษะน้องสาวบ้านของหลินกูเหนียงคงไม่ได้แย่ถึงเพียงนั้นเนื้อแผ่นแยมผลไม้และเมล็ดสนปากอ้าที่เจ้าชอบกินล้วนเป็นสินค้าที่บ้านนางส่งให้ร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้ ว้าวจริงหรือถ้าเช่นนั้นพี่หลินจะใช้เนื้อแผ่นกับเมล็ดสนปากอ้าต้อนรับพวกเราใช่หรือไม่หลังได้ยินคำพูดของพี่ชายแล้วติงหลิงเอ๋อก็เหมือนผักกาดขาวเหี่ยวเฉาที่ได้รับน้ำฝนนางดูกระตือรือร้นขึ้นมาทันใด ติงหยูเจินส่ายหน้าแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่ายประเดี๋ยวพอไปถึงบ้านตระกูลหลินแล้วเจ้าห้ามทำตัวเป็นแมวตะกละเช่นนี้เด็ดขาดคนที่ไม่รู้จะเข้าใจผิดว่าตระกูลติงของพวกเราทารุณเจ้า ติงหลิงเอ๋อหัวเราะคิกคักแล้วก้มหน้าด้วยความเขินอายนางก้มมองพัดลายปักให้มือพลางถามด้วยความไม่เชื่อมั่นในตัวเองพี่ใหญ่พี่รองท่านคิดว่าพี่หลินจะชอบของขวัญจากข้าหรือไม่ ขอเพียงมอบให้ด้วยใจหลินกูเหนียงต้องรับรู้ได้แน่นอนเมื่อก่อนตอนที่น้องสาวอยู่ในเมืองหลวงระหว่างสหายที่คบหากันนางไม่เคยกังวลถึงเพียงนี้นางมักจะกล่าวว่าคนที่ไม่ชอบนางนางก็ไม่สนใจที่จะคบหาดูท่าแล้วหลินกูเหนียงจะมีนิสัยที่เข้ากันได้ดีกับน้องสาว ทั้งสามคนเพิ่งมาถึงหน้าหมู่บ้านชือลิลิโกก็มีกลุ่มเด็กผู้ชายเข้ามาห้อมล้อมพร้อมเสียงร้องเพลง เด็กชายท่าทางแข็งแรงน่าเอ็นดูคนหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างไม่หวาดกลัวพวกท่านเป็นแขกของบ้านตระกูลหลินใช่หรือไม่ ติงหลิงเอ๋อกระโดดลงจากรถมาแล้วฉีกยิ้มให้เด็กผู้ชายคนนั้นเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเราเป็นแขกบ้านตระกูลหลินเจ้าฉลาดมาก วังตงเฉียงชี้ไปที่เจ้าหนูน้อยมีสิ่งใดให้เดายากขอแค่นั่งรถม้ามาเยือนก็ต้องเป็นแขกของตระกูลหลินอยู่แล้วเออหาบ้านเจ้ามีแขกมาหา เจ้าหนูน้อยยังไม่ทันได้พูดอะไรเจ้าดำก็เข้าไปต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วมันเดินวนรอบเท้าติงหลิงเอ๋อสองรอบหลังเดินมานั่งตรงเบื้องหน้านางแล้วมันก็ใช้ดวงตาที่เป็นประกายคู่นั้นมองนาง ว้าวลูกหมาแสนน่ารักติงหลิงเอ๋อย่อตัวลงแล้วเอื้อมมือไปลูบศีรษะมันเบาๆเจ้าดำก็ไม่ได้เบี่ยงศีรษะหลบและไม่แยกเขี้ยวใส่นางทว่ายังเอียงศีรษะให้ด้วย นางจึงยิ่งเอ็นดูมากขึ้น ติงหลิงเอ๋อหยิบขนมออกมาจากกระเป๋า จากนั้นก็บีมุมหนึ่งมาวางตรงหน้าเจ้าดำซึ่งถูกสอนมาตั้งแต่เล็กว่าไม่ให้กินอาหารของคนอื่นแม้แต่ดมก็ห้ามดมมันจึงเบี่ยงหน้าหนีทันที เจ้าหนูน้อยเข้าไปพูดว่าคารวะทุกท่านข้ามีนามว่าหลินจือถิงเป็นบุตรชายคนเล็กของบ้านตระกูลหลินแขกทั้งสามท่านมาหาพี่รองใช่หรือไม่ ติงหยูเจินมองท่าทางที่แกล้งทำเหมือนผู้ใหญ่ของเจ้าตัวน้อยเขากล่าวพร้อมรอยยิ้มว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นแขกของพี่สาวแต่ไม่ใช่แขกของพี่ชายพวกเรามีบุรุษอยู่ด้วยถึงสองคนเชียวนะ เจ้าหนูน้อยเงยหน้ามองเขาปราดหนึ่งจากนั้นก็กล่าวด้วยท่าทางเมินเฉยพี่สามถูกพี่โมหานกักตัวให้ศึกษาตำราอยู่ในบ้านจึงไม่ได้ออกจากหมู่บ้านเป็นเวลาสองเดือนกว่าแล้วสองวันก่อนพี่รองบอกว่านางคบหากับน้องสาวน่ารักคนหนึ่งและอีกฝ่ายอาจมาเยี่ยมในอีกสองวันข้างหน้า เจ้าหนูน้อยมองสาวน้อยที่หลงเสน่ห์ในตัวเจ้าดำแล้วมุ้ยปากในใจนางน่ารักตรงไหนน่ารักเหมือนข้าหรือนางยังไม่น่ารักเท่าเจ้าดำเลยด้วยซ้ำติงหลิงเอ๋อหยิบลูกอมออกมาจากรถม้าหนึ่งห่อจากนั้นก็แบ่งให้พวกเด็กๆคนละสองเม็ดส่วนที่เหลือยัดใส่มือเจ้าหนูน้อยทั้งหมดน้องหลินพบกันครั้งแรกข้ามอบลูกอมพวกนี้เป็นของว่างแก่เจ้าแล้วกันข้าก็คือน้องสาวน่ารักที่พี่หลินเอ่ยถึง มุมปากของพี่ชายทั้งสองกระตุกมีผู้ใดกล้าพูดว่าตัวเองน่ารักบ้าง